เกินห้านาที แน่นอน นี่ก็เป็นแคลเซียมนะคะ ช่วยดูแล กระดูกและฟัน ซ่อมแซม เสริมสร้างเกี่ยวกับกระดูกและฟันต่างๆ หนึ่งเม็ด
อืมอืม
แล้วก็ตามด้วยมะโฮเบต้ากลูแคน ตัวนี้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ ดูแลร่างกายให้ไม่ป่วยนะคะ แข็งแรงมาก เสียดายต้องรีบกินให้หมด